สวัสดีค่ะโมนะคะจากช่อง Channel Mo ค่ะ ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าถ้าเรามีปืนไรเฟิลเนี่ยเราสามารถมายิงที่ไหนได้บ้างในกทมนะคะ ในคลิปนี้โมก็มาอยู่ที่สนามสรพนะคะ ตรงรามอินทราสิบเจ็ด ตรงนี้ก็จะเป็นสนามของทหารนะคะ การที่จะมาใช้สนามอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นสนามสองร้อยเมตรนะ นะคะสำหรับยิงปืนไรเฟิลได้อยู่นะคะ การที่จะใช้สนามเนี่ยเราก็จะต้องเริ่มจากการที่ไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่นะคะ ตรงด้านหน้าเลย ซึ่งคนที่มาใช้สนามเนี่ยต้องมีสมมุติมาเป็นกลุ่มนะ อย่างน้อยหนึ่งคนนะคะ ต้องเป็นสมาชิกของสนามนะคะ แล้วก็มีผู้ติดตามมาได้สำหรับค่าใช้จ่ายการ ใช้สนามเนี่ยก็อยู่ที่คนละสามร้อยบาท รวมถึงสมาชิกเองก็ต้องจ่ายสามร้อยเหมือนกันนะคะ ค่ะสำหรับกฎการใช้สนาม สองร้อย เมตรนะคะ ปืนที่นำมายิงได้เนี่ยก็จะเป็นพวกปืนยาวชนวนริมชนวนกลางได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าห้ามนำปืนพกกับพวกลูกซองพวกนี้นะคะมายิงที่นี่ไม่ได้นะคะ แล้วก็การใช้สนามนะคะ การเปลี่ยนระยะจาก สองร้อย เมตร เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็น หนึ่งร้อย เมตรเนี่ยเราจะต้องเคลื่อนตัวเองนะคะ เข้าไปหาเป้านะคะ ไม่สามารถนำเป้าออกมาตั้งข้างนอกได้นะคะ เพราะว่าพวกการยิงพวกไรเฟิลชนวนกลางพวกนี้มันต้องมี backstop ด้านหลังนะคะ ไม่งั้นกระสุนนะมันจะเหิน เพราะว่าระยะของ ระยะยิงของกระสุนพวกชนวนกลางเนี่ยมันไปได้ถึงประมาณเป็นกิโลเลยนะคะ ก็ถ้าเหินออกไปภายนอกเนี่ยก็จะเป็นอันตรายกับบริเวณโดยรอบนะคะ เป็นกฎที่ต้องรักษาอย่างเคร่งครัดเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะมาทดสอบกลุ่มกระสุนนะคะของตัว Ruger RPR .สามศูนย์แปด นะคะ ที่คราวที่แล้วได้รีวิวไป ตอนนี้ก็จะอยู่ที่สนามสรพนะคะ เป็นสนาม สองร้อย เมตร โดยที่โมเนี่ยจะทดสอบทั้งในระยะ สองร้อย เมตร แล้วก็ในระยะ หนึ่งร้อย เมตรเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เรามาอยู่ที่ระยะ หนึ่งร้อย เมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะทดสอบโดยการใช้ลูกกระสุนโมลี่นะคะ สามนัด น้ำหนักหัว หนึ่งร้อยหกสิบแปด เกณฑ์นะคะ
แต่เวลายิงคือแบบมัน
ค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาทดสอบยิงในระยะ สองร้อย เมตรนะคะ ก็คือเราขยับเป้ามาจาก ร้อย เมตรและโดยใช้กระสุนเดิมนะคะ เหมือนกับตอน ร้อย เมตรเลย สาม นัดนะคะ ค่ะ มาดูที่ยิงไปกันนะคะ อันนี้ด้านบนจะเป็นกลุ่มกระสุนที่ยิงในระยะ สองร้อย เมตรนะคะ กลุ่มดีมากเลยนะคะ นี่ ประมาณนิ้ว นิ้วหนึ่งนะคะ เต็มที่ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ที่ยิงไปก็อันนี้ในระยะ หนึ่งร้อย เมตรนะคะ อันนี้ร้อยรูเลย สุดยอดมาก ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มกระสุนของตัวนี้นะคะ Ruger RPR